ค่ะจากเรื่องของการเมืองมาดูอีกคดีหนึ่งนะคะที่ยังคงอยู่ในความสนใจของประชาชนนั่นก็คือคดีของบริษัทไร่ส้มค่ะซึ่งวันนี้ในส่วนของศาลอาญาก็ได้มีการเลื่อนขอตรวจหลักฐานในคดีบริษัทไร่ส้มทุจริตค่าโฆษณาของอสมทออกไปเป็นจะนัดอีกครั้งเนี่ยนะคะวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ค่ะ ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะคะวันนี้นายสรยุทธสุทัศนจินดาอดีตพิธีกรรายการเล่าข่าวนะคะแล้วก็กรรมการผู้จัดการบริษัทไร่ส้มจำกัดก็เดินทางมาที่ศาลอาญาตามที่ศาลนั้นนัดตรวจพยานหลักฐานในคดีที่อัยการฟ้องนายสรยุทธสุทัศนจินดาเป็นจำเลยร่วมกับบริษัทไร่ส้มนางสาวมนทาธีรเดชเจ้าที่เจ้าหน้าที่บริษัทไร่ส้มและนางพิชาภาเอี่ยมสะอาดหรือนางชนาภาบุญโตอดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของบริษัทอสมทจำกัดมหาชนฐานร่วมกันปลอมเอกสารสิทธิ์และใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและร่วมกันทำให้บริษัทเสียหายกรณีบริษัทไร่ส้มจำกัดของนายสรยุทธ์ทำสัญญาจัดรายการคุยคุยข่าวกับบริษัทอสมทจำกัดมหาชนและมีการปลอมใบคิวโฆษณาจนส่งผลให้อสมทนั้นเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาทนะคะเมื่อถึงเวลานัดจำเลยทั้งหมดก็เดินทางมาถึงศาลแต่ผู้รับมอบฉันทะของทนายความนางพิชาภาจำเลยที่สามได้มีการขอเลื่อนการตรวจพยานหลักฐานเนื่องจากทนายติดภารกิจคดีความที่ศาลอื่นนะคะศาลเห็นว่ามีเหตุสมควรเนื่องจากว่าทนายความของจำเลยทั้งสี่นั้นไม่ได้เดินทางมาจึงนัดตรวจพยานหลักฐานอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ในเวลา เก้านาฬิกาส่วนจำเลยที่หนึ่งนะคะบริษัทไร่ส้มและนายสรยุทธ์จำเลยที่สองและนางสาวมนทาจำเลยที่สามก็จะขอสืบพยานลับหลังเนื่องจากว่าติดภารกิจและประกอบอาชีพศาลเห็นว่ามีคดีนั้นมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสิบปีนะคะจึงอนุญาตให้สืบพยานลับหลังได้และคู่ความก็ได้แถลงต่อศาลว่าโจทก์ฟ้องคดีนี้ต่อเนื่องจากคดีที่บริษัทไร่ส้มมีการยักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลาในรายการคุยคุยข่าวและศาลได้มีคำพิพากษาให้จำคุกนายสรยุทธ์และนางสาวมนทาคนละ สิบสาม ปี สี่ เดือนและจำคุกนางพิชาภา ยี่สิบ ปีนะคะไปก่อนหน้านี้แล้วฐานกระทำความผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง และฐานสนับสนุนพนักงานกระทำความผิดจึงให้คู่ความไปตรวจสอบว่าเป็นการกระทำกรรมเดียวกับคดีนี้หรือไม่พร้อมส่งให้ศาลพิจารณาก่อนวันนัด เจ็ด วันด้วยค่ะ